เวลานายทุนไปยึดพื้นที่ป่า พื้นที่อ้างป่าส่งทรงเสื่อมโทรม ผมถามว่านายทุนเนี่ย เขาทำธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ผมถามว่าเขารู้ได้ยังไง ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสามารถจะไปยึดครองไปจับจองได้ไง เขารู้ได้ไงครับ เขารู้ได้ไง แล้วทำไมเขาไปได้ตรงนั้น ที่มันรู้ก็เพราะราชการ เพราะหน่วยงานเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไปบอกเขา แล้วก็ไปชี้ช่องให้เขา แล้วก็ไปชี้ช่องโหว่ของเขา ให้นายทุนไปจับจองไปยึดครอง แล้วก็ไปบอกว่าถ้าจับจองเป็นเวลาเท่านี้เท่านี้ สามารถออกโฉนดได้ เป็นของตัวเองได้ มันถึงมีหน้าที่ ที่ไปยึดครองไง ไอ้คนเศรษฐีมีตังมันเลยไปยึดครองไง เพราะเจ้าที่รัฐนี่แหละเอาไปให้เขา อีกอันหนึ่ง ไอ้เจ้าที่รัฐนี่แหละ ไปออก แล้วใช้ชื่อของตัวเอง หรือใช้ชื่อของโนมินี ไปออกโดยอ้างว่าเป็นประชาชนหรือเป็นอะไรต่างๆแล้วก็มาออกเพื่อให้ยึดครองแล้วไอ้เพื่อกลุ่มพวกนี้แหละก็เอาไปขายเพื่อนายทุน มันก็แก้กฎหมายก็แก้ปัญหาได้ ก็ไปตรวจสอบที่ไอ้นายทุนมึงไปทำมาหากินที่นั่นไหมตามเข้าหลักเกณฑ์หรือไม่ถ้าไม่เข้าหลักเกณฑ์ก็ยึดแม่งไปเลย ฟ้องดำเนินคดีไปเลยที่ผิดกฎหมาย อ้างว่าได้มาโดยถูกต้องก็ไปไล่เบี้ยมันไอ้ตั้งแต่แรกว่ามึงได้ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกก็ถือว่าได้มามันก็ไม่ถูกต้องหมดแล้ว ไม่แก้ปัญหาก็ยึดครองยึดกลับมา อันไหนไม่ใช่ชื่อตัวเองได้มาโดยไม่ชอบโดยมาผิดกฎหมายยึดให้หมดก็จบแล้ว นะก็ไม่เห็นมียากเย็นอะไรแต่ปัญหาว่ารัฐทำหรือไม่ เพราะรัฐก็ไม่กล้าทำเพราะไอ้นายทุนนั้นมันก็เป็นพวกเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นพวกนักการเมือง เป็นพวกมีอำนาจ เผลอๆใกล้ชิดรัฐมนตรีเผลอๆตระกูลรัฐมนตรีอีก เป็นตระกูลนายทุนใหญ่ที่หนุนพรรคอีก เลยก็ปล่อยปละละเลยก็เจ๊งกันทุกวันนี้ไง แล้วถ้าเกิดรัฐบาลเอาจริงเอาจริงเอาจังอะไรต่างๆผมบอกทุจริตที่แก้ไม่ยากหรอกครับ ขอให้คนที่เป็นหัวเนี่ย สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์น่ะ มีใครกล้าทุจริตบ้างครับ มีใครกล้าทุจริตมั่ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะท่านเอาจริง และที่สำคัญที่สุด ท่านแต่งตั้งรัฐมนตรีทุกคนที่คนที่เป็นซื่อสัตย์สุจริตหมด แล้วหัวหน้าหน่วยหัวหน้ากรมกองผู้ว่าเป็นดีทุกคนเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต นั้นสมัยพลเอกเปรมจึงไม่มีเรื่อง เลวร้ายเรื่องทุจริต นี่ หัวเอาจริงไง มาท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์ก็ท่านเอาจริง แต่พอท่าน มาอยู่การเมืองแล้วอะไรมันก็ค้ำไปค้ำมาแต่ถามว่าจิตใจท่านประยุทธ์เหมือนพลเอกเปรมมาแหละ ก็มาอยู่ที่ ผู้ใหญ่ในรัฐบาลอยู่ที่ผู้นำรัฐบาลจะเอาจริงเอาจังไหม ผมบอกที่บอกสั่งไปกรมอุทยานป่าไม้ให้สำรวจหมดเลยเอาแผนที่ขึ้นมากลางหมดอันไหนที่เป็นแผนที่ป่าไม้จัดการหมดไอ้คนลุกล้ำมึงไม่ต้องมาต่อสู้ยึดดำเนินคดีหมดดูที่แม่งถอนเงินไปหมดอ่ะ จะไปมาอ้างว่ากฎหมายมาได้เมื่อวันที่เท่านั้นเจ้าหน้าที่ออกให้ดำเนินไอ้เจ้าหน้าที่ที่ออกให้ด้วย ก็เพราะเอาแผนพื้นที่มาเลยตรงไหนเป็นป่าไม้ใครบุกรุกป่าไม้ดำเนินคดีหมดยึดทรัพย์ยึดมาให้หมด ดูที่มันจะยึดถือครองได้ไง ไอ้ไหนเป็นพื้นที่อุทยานกลางมาเลย ใครบุกรุกดำเนินคดีหมด การออกสปก.เหมือนกัน ออกก็ต้องเป็นสปก.คนทำมาหากินจริงๆใครไม่จริงมาอ้างกับเจ้าหน้าที่รัฐดำเนินคดีแจ้งความเท็จ แล้วก็ดำเนินคดีไอ้คนตรวจสอบที่ให้ ผมดูที่ว่ามันจะกล้ามีเรื่องเลวร้ายอย่างนี้อีกไหม แล้วก็ลงโทษไปถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ รู้เห็นเป็นใจ ให้เพิ่มโทษไปเลย3 เท่า หรือให้รับโทษเท่ากับผู้กระทำความผิด ตั้งกรรมการสอบสวนดำเนินคดีไล่ออกไปดำเนินคดีด้วยอาญาด้วย ผมถามว่าใครจะมากล้า ใช่ป่ะไม่มีใครกล้าหรอก กลางไปเลย ผมบอกให้ท่านชัยวัฒน์เอาไปเลย เอาพื้นที่ อุทยานทั้งหมด กลางเลยทั่วประเทศ อันไหนบุกรุกแม้แต่เจ้ามีโฉนดใหม่แล้ว ยึดไอ้หมด เพราะยังไง ไอ้เรื่องกฎหมายป่าไม้มันต้องเก่ากว่าไอ้พวกที่มาได้มา ยึดให้หมดเลยดำเนินคดีหมดเลย ยกเว้นข้อกฎหมายเอาเป็นวัดวาอะไรต่างๆก็ว่าไป แต่ทุกคนยึดให้หมดครับดำเนินคดีให้หมด ยึดและดำเนินคดี แล้วก็ไปดูหลักฐานออกตั้งแต่สมัยไอ้สมัยไหนข้าราชการคนไหนดำเนินคดีอีก รัฐมนตรีคนไหนดำเนินคดีรัฐมนตรีคนนั้นอีก ย้อนหลังไปเลยครับ เพราะเราเพิ่งรู้ อย่าบอกว่าหมดอายุความ อายุความนับตั้งแต่เพิ่งรู้เหตุ เราเพิ่งตรวจสอบและรู้เหตุอายุความนับตั้งแต่ตอนนี้ครับ จัดการไปเลยครับ ไม่เหลือหรอก